ติ่มซำทอด ซาลาเปาสารพัดเห็ด ไส้หมูแดงเจ ถ้าไม่บอกว่าเจนะลุงยังคิดเป็นหมูแดงจริงๆบอกเลยว่าอาหารที่นี่หลากหลายมากมาได้เลยครับ สมัยก่อนเนี่ยอยากจะกินเจอยากจะกินความอร่อยลุงต้องขับตะเวนไปหลายๆที่เลยแต่มาตอนเนี้ยเดอะมอลล์จัดให้เรียบร้อยเลยรวบรวมที่สุดตำนานอาหารเจเจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยมาไว้เพียบ โดยเขาจัดถึง3 สาขาด้วยกันเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ที่โคราชถึงวันที่ 13 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงอ้วน
เจอนี่ครับคุณอ้อยแม่งานเจอที่ไรนะทีเด็ดทุกอย่างแต่วันนี้เด็ดอีกอะไรบ้าง
จะบอกคุณอ้วนว่ารวมที่สุดของร้านในตำนานอาหารเจมาไว้ในงานเดียวกันเลยคุณอ้วนอยากจะชมอะไรเดินชมได้ตามสบาย
นี่ก็เป็นในเมืองของร้านอาหารจีนติ่มซำมาจากห้องอาหารอีสโอเชียนเขาก็มีเป็นพวกติ่มซำทอดพายหมูแดงแต่เป็นเจเรียกว่าเด็ดจริงๆ
ค่ะจะขอแนะนำจะเป็นฝันโกไส้กล้วยเล้งทอดปกติเราจะเจอติ่มซำฝันโกที่เป็นกุ้งอันนี้เป็นไส้กล้วยเล้งนะคะ
ร้านนี้ลิ้ม
นี่
อ่วงซุย เป็นซาลาเปาเจที่น่ากินเลยเป็นไส้หมูแดงเจ ถ้าไม่บอกว่าเจนะลุงยังคิดเป็นหมูแดงจริงๆอร่อยครับ บอกเลยว่าอาหารที่นี่หลากหลายมากอันนี้ก็เป็นส่วนของร้านที่มาจากเยาวราชร้านข้าวต้มแปลงนามนะฮะปกติแล้วเนี่ยกับข้าวเขาจะหลากหลายมีเป็นร้อยอย่างเลยนะแต่วันนี้จัดมาเฉพาะเจเด็ดๆแล้วนี้ก็เป็นจับฉ่ายกะหล่ำปีตุ๋นเนี่ยหมดแล้ว มาให้ไวกว่านี้หน่อยถ้าจะมากันนะครับ
นี่เป็นขนมเปี๊ยะจากเจริญกรุง ที่เป็นร้านเยาวราชซิง่วนฮะ
ซิง่วนฮะอันนี้จากเจริญกรุงครับจุ๋ยก้วย100 ปีอยู่ตลาดน้อยอยู่ตรงหน้ากรมเจ้าท่านะเป็นรถเข็นสืบสานตำนานมาบอก100 ปีแล้วอันนี้ก็กะหรี่ขึ้นชื่อตลาดน้อยเลยคือกะหรี่คุณปุ๊เข้าคิวยาวเหยียดเลยที่หน้าร้านแต่ที่นี่มาได้เลยครับส่วนอันนี้เป็นซีอิ๊วดำหวานกินคู่กับไอศกรีมเป็นไอศกรีมบ๊วยนะและใครจะคิดล่ะว่าไอซีอิ๊วหวานที่ลุงชอบไปกินกับหมูหันกินกับอะไรพวกนี้เป็ดเขาเอามาใส่ในไอติมได้ นี่ราดจากไอศกรีม ราดจากไอศกรีมได้นะนี่ลุงไม่ได้หลอก มันเหมือนคาราเมลเป็นคาราเมลดีๆนี่เองนะฮะซึ่งมากินกับไอศกรีมบ๊วยเขาบอกเลยว่าหยุดไม่อยู่ ก็เป็นร้านเป็นพวกของทอดทั้งหลาย อยู่ที่นี่ช่วงโควิดเนี่ยเขาก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งคือทุกร้านหรือพนักงานเนี่ยฮะเขาจะบอกว่าฉีดมาเรียบร้อยครบนะฮะ อันนี้ก็เป็นอาหารไทยนะของป้าวิไลเจทั้งนั้นนะฮะอย่างเป็นพะโล้แกงเทโพ หน่อไม้ดองต้มข่าเป็นลาบโปรตีนแกงส้มโอ้เยอะแยะครับบรรยายกันไม่หมด ติ่มซำบอกเลยว่าน่าลองเพราะว่าซาลาเปาของเขาเนี่ยนะฮะทำเป็นเหมือนดอกเห็ดเลยและน่ากินมากครับและที่ไส้ของเขาฮะเป็นซาลาเปาสารพัดเห็ดครับ เป็นได้เลยฮะร้านสาวสวนแกงเมนูเด็ดของเขาก็เป็นพวกหมี่ซั่วผัดซึ่งรสชาติถือว่าเยี่ยมฮะ มาร้านนี้เลยไม่ต้องบอกสรรพคุณน้ำพริกแม่เล็กเนี่ยกินมานานแล้วมีหลายอย่างเลยน้ำพริกปลาดุกฟูต้มยำตาแดงมีได้หมดครับแม้ถ้าการหาไข่ที่นี่ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านแม่เล็กอีกร้านนึงครับร้านครัวป้าวิไลเดิมทีเดียวเขาอยู่ราชบุรีฮะซึ่งเขาโด่งดังในเรื่องต้มยำรสดั้งเดิมนะฮะแล้วก็มีข้าวยำ หรือจะเป็นผลไม้ต่างๆที่มาจากเมืองจีนที่นี่ก็มีขายหอยจ้อเจเปาะเปี๊ยะเจอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาดูน่าทานครับเป็นหอยจ้อเจนะ ข้าวหลามแม่ละเมียดข้าวหลามช็อตนะกินง่ายๆตักเอาเลย วันนี้ลุงก็ได้เดินและอิ่มหนำสำราญใจมาแล้วนะมีซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านแต่ยังมีที่เด็ดโปรโมชั่นเยอะแยะเลยไม่ว่าจะบัตรเครดิต SCBM True หรือ M Card บางร้านก็รับคนละครึ่งเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเราประทับใจมากหาร้านเด็ดๆมาขอบคุณพี่อ้อยมากครับแล้วเดี๋ยวมาว่ากันไปงั้นเดี๋ยวไปเจอลุงกันที่บ้านเลยไป กลับมาถึงแล้วหลังจากที่ไปเดอะมอลล์บางกะปิมา ก็ติดไม้ติดมือมาอย่างแรกเลยนี่คือ กาหนาชัยของข้าวต้มแปลงนามครับ อร่อยอร่อยอร่อยเกินคาดเลย ออกเค็มนิดนิดหวานหน่อยหน่อยหอมหอม อันนี้ก็เป็นซาลาเปาเหมือนไส้หมูแดงแต่ไม่ใช่นะเจ น่ากินจริงๆ กลางหนึ่ง ถือว่าได้นะซาลาเปาหมูแดงเจ ส่วนอันเนี้ยที่ต้องซื้อติดไม้ติดมือมาก็คือกะหรี่โป๊ะหรือชาวบ้านแถวนั้นก็เรียกว่า คุณโป๊ะกะหรี่ปั๊บ ร้านนี้ดังมานานแล้วนะ กะหรี่ปั๊บสไตล์จีนฮะมันมีหลายไส้อันนี้น่าจะเป็นไส้เผือกแป้งก็จะเป็นชั้นๆกรอบหอมร่วนกำลังดีไม่ละเอียด ลุงก็อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากหาร้านอาหารเจอร่อยอร่อยเจ้าดังๆ ไม่ต้องไปไหนไกลแวะไปที่เดอะมอลล์ได้เลยหรือถ้าใครไม่อยากไปร้านนะเขามีแอปฮะมีส่งทาง LINE MAN ทางโรบินฮูดอะไรได้ยังได้เลยเทศกาลกินเจปีเนี้ย เราต้องอิ่มท้องปลอดภัย อิ่มใจความสะอาดแล้วก็ต้องอิ่มบุญสุขภาพดีด้วยครับ